วันนี้พาไปทานบุฟเฟ่ต์โรงแรมฉลอง weddinganniversary 10 ปีกัน ใครมาลงรถไฟฟ้าพญาไทนะคะ เข้าที่ตึกง่ายมาก อันนี้กดขึ้นมาชั้น 5 ได้เลย ห้องอาหารจะเป็นตึกเดียวกันกับ The Unicorn พญาไทนะคะ ตอนที่มาดามไปถึงก็ยังไม่เปิดนะคะ ก็ถ่ายรูปเล่นรอไปก่อน และนี่แป๊บเดียวค่ะ เขาก็เปิดแล้วนะคะ TheMarket at 5 ปะเข้าไปชมข้างในกัน บรรยากาศคือน่ารักมาก festive สุดๆ อันนี้ต้องรีบถ่ายก่อนที่คนจะเดินเข้าร้านกันเยอะกว่านี้นะคะ และนี่คือแบบรถบาร์น้ำอะเวอร์มากนะคะ แล้วก็มี station ของขนมปังนะคะ และโซนที่นั่งเยอะมาก และนี่คือที่เราจองเขาไว้ค่ะ และมีมุมที่นั่งสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่ด้วย พาไปดูอิตาเลียนไลน์ก่อนค่ะ พิซซ่ามาหน้าตุ้มๆเลย แล้วก็นี่เป็นอาหารฟิวชั่นสไตล์อิตาเลียนค่ะ มาดามกับคุณสามีพุ่งตัวมาที่ station เนื้อก่อนเลยค่ะ แล้วก็นี่เป็นปลาแซลมอนค่ะ เนื้อเขาสีสวยน่าทานราดซอสไวน์แดงค่ะ แล้วก็ white sauce ราดแซลมอนค่ะ และนี่ค่ะของโปรดมาดามเลยพาสต้า มาดามเลือกทานเป็น olio ค่ะ แวบมาดู station on ice กันบ้าง ซีฟู้ดแบบจุกๆ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็เด็ดมากค่ะ อันนี้ตักมาทานชุดแรกก่อนนะคะ เพราะว่าตอนไปถึงคือหิวมาก คุณสามีจัดซาชิมิมาเรียบร้อย ทานหมดเซตแรกไปต่อค่ะ อันนี้เป็น cold cut นะคะ สาวกชีสต้องไม่พลาด station นี้ค่ะ ชีสเขานัวมาก ไปต่อ station ของนึ่งค่ะ อันนี้เกี๊ยวซ่าหมูค่ะ ตามด้วยขนมจีบหมูกุ้งฮะเก๋า แล้วก็ยังมีซาลาเปาด้วยนะคะ มาดามไม่ได้ทานนะ และที่ขาดไม่ได้ค่ะ ก็ต้องเป็นสายญี่ปุ่นค่ะ มาครบทั้งมากิและซาชิมิเลย แวะไปเติมความสดชื่นกันหน่อยที่ station น้ำบ้างนะคะ มีทั้งน้ำอัญชันแล้วก็น้ำมะตูมหวานเจี๊ยบเลยค่ะ ชากาแฟก็ไม่ขาดนะคะ และนี่ค่ะ station ก๋วยเตี๋ยว รอบนี้เสียดายมากมาดามไม่ได้ทานนะคะ รอบหน้าไปเอาใหม่ กลับมาโต๊ะมาทานซาชิมิ แล้วก็เติมไฟเบอร์ให้ร่างกายนิดนึงค่ะ แอบไปตักผลไม้มารอไว้แล้ว แล้วก็ลายอาหารต่างๆ ตักมาลองชิมอย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ อันนี้ของคุณสามีค่ะ มีเพิ่มหลายอย่างเลย แวะถ่ายรูปกันแป๊บหนึ่งก่อนจะอิ่ม และนี่ค่ะเราทานไปเกินครึ่งทางแล้วก็คือเยอะมาก ไปเดินย่อยดูอาหารไทยอื่นๆกันค่ะ มาครบเลยทั้งเหนือใต้ออกตกกลางนะคะ มาดามไม่ค่อยได้ทานเลยค่ะ ใจไปรอที่ของหวานแล้ว อันนี้เลยค่ะของหวานแรก ไม่พ้นไอศกรีมค่ะ ขอสักนิดนึง วันที่ไปเขามีรสชาเขียวราสเบอร์รี่แล้วก็วานิลานะคะ และนี่ผลไม้ค่ะที่มาดามตักไปแล้วนะคะ มา station เค้กกันค่ะ โอ้โห เห็นแล้วแบบเลือกไม่ถูกนะคะ อันนี้รีบมาถ่ายก่อนที่น้องๆจะโซเอานะคะ มีทั้งขนมไทยขนมตะวันตกนะคะ เค้กเอยมูสเอยทีรามิสุก็คือดีไปหมดเลย ตักมาอย่างละชิ้น2ชิ้นค่ะ ส่วนตัวมาดามชอบมูสเค้กที่สุดเลยค่ะ ช็อกโกแลตอร่อยมาก ตัวทาร์ตผลไม้ก็ใช้ได้ค่ะ คือเนี่ยถ่ายให้ดูแบบเยอะมากเลย ทุกส่วนทุกชิ้นทุกรายการค่ะ คิดว่าน่าจะถ่ายโดนทั้งหมด หยิบได้ไม่ครบจริงๆค่ะ ปะกลับไปทานไอศกรีมกัน และนี่ก็คือขนมเค้กที่รวบรวมมาได้วันนี้ค่ะ โอ้โห กินหมดนี่นี่คือน้ำตาลเกินแล้วนะ คุ้มจริงๆค่ะ สำหรับราคา 1 ใบเทา 1 ใบแดง และ 1 ใบน้ำเงิน สำหรับ 2 คนเท่านั้น ขอบคุณคุณสามีมากนะคะ Happy Anniversary ค่ะ